เอเลี่ยนสปีชีส์ คืออะไร ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มาจากต่างถิ่น แต่นำมาอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นๆ
Hello.
แบ่งออกเป็นสองแบบ แบบไม่ลุกราน ก็เช่นปลาทองที่เลี้ยงเพื่อความสวยงาม กับแบบลุกราน อย่างนกพิราบที่มีจำนวนเยอะมาก ทำให้นกท้องถิ่นมีจำนวนน้อยลง เอาล่ะ วันนี้จะมาพูดถึงปลาหมอคางดำ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทนได้ทั้งน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำเน่า สามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว โดยตัวแม่ออกไข่ได้ประมาณ สามร้อย ฟอง แล้วก็ฟักตัวต่ออีก สี่ถึงหก วัน ตัวพ่อจะอมลูกปลาต่ออีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ เป็นปลาที่กินทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่ในน้ำอะนะ ที่กินได้อะ ที่กินได้หมดอะ มีลำไส้ที่ยาวโคตร ยาวแบบยาวมากอะ ยาวสี่เท่าของลำตัว ทำให้หิวตลอดเวลา แถมมีนิสัยดุร้ายพอๆกับปลาหมอเทศ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีวิธีการจัดการ ซึ่งมีวิธีดังนี้ การจับ
Hope, hope.
การปล่อยปลานักล่า อย่างปลากระพงขาว ที่นำมาปล่อยเพื่อที่จะมาดักกินลูกปลา การแปรรูป เช่นการทำปลาทอด ปลาป่น แต่เพราะว่าคนไทยไม่นิยม เนื่องจากปลาชนิดอื่นอร่อยกว่าปลาชนิดนี้ จึงเป็นวิธีการที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ จึงนำมาทำเป็นปุ๋ย เพราะว่ามีประสิทธิภาพที่ดีต่อพืชมาก ปัจจุบันนี้ปลาหมอคางดำก็ยังไม่หมดไปจากระบบนิเวศของประเทศไทย แล้วก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าในอนาคตข้างหน้านี้จะสามารถหมดไปจากระบบนิเวศของประเทศไทยได้หรือไม่
ได้หรือได้หรือ
ไม่ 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 ไม่